ก็รอเราอยู่ฮะ รอเราบอกเมื่อไหร่เขาก็จะอั้นเมื่อนั้น ครับ
เจาะลึกเลยเรื่องนี้
เชิญครับ
โอเคอันนี้กล้องพร้อมแล้วใช่ไหมคะกล้องพร้อมไหมคะ โอเคค่ะค่ะอยากจะให้คุณริวพูดถึงกิจกรรมทางของทางคุณริวค่ะว่าได้มีการเอามาร่วมในกิจกรรมนี้
ครับ ครับในส่วนกิจกรรมนะครับที่ทางวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับได้ร่วมกับทางศูนย์การค้าเดอะวิดาพาร์คนะครับผมก็คือทางวัดเนี่ยรับผิดชอบในโซนของการจัดบูธการไหว้พระนะครับผมซึ่งผมนั้นได้อัญเชิญ พระพุทธเจ้าทั้ง3พระองค์นะครับก็คือมีศากยมุนีพระพุทธเจ้ายูไลพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็พระไภสัชคุรุพระพุทธเจ้านะครับเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยได้มากราบสักการะบูชาอีกทั้งมีการอัญเชิญองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมและเทพเจ้ากวนอูนะครับให้คุณผู้ชมนั้นได้มากราบขอพรและไฮไลท์ก็คือการจัดพิธีในที่นี่อาจจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับผมเรียกว่าการจัดพิธีแบบจิ่วหวังเหยนะครับหรือจิ่วหวังต้าตี้ก็คือไหว้เทพเจ้านพเคราะห์ทั้ง9ดวงนะครับจะมีการอัญเชิญตะเกียงทั้งหมด9ดวงให้คุณผู้ชมนั้นได้มากราบสักการะบูชาและอีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับคือเราได้รับความกรุณานะครับจากวัดเล่งเน่ยี่2นะครับ ได้อัญเชิญภาพที่มีอายุเก่าแก่กว่า200ปีนะครับผมเป็นภาพของเทพเจ้าดาวนพเคราะห์ทั้ง9นะครับนำมาประดิษฐานนะครับให้กราบไหว้แล้วก็ทางคณะสงฆ์จีนนะครับวัดเล่งเน่ยี่ก็จะมาสวดมนต์พร้อมกับคุณผู้ชมนะครับที่มาไหว้พระทุกเย็นเลยนะครับเพื่อเป็นการถวายเป็นมงคลให้กับชีวิตของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างน้อยตามความเชื่อของโบราณว่าการถือศีลกินเจหรือการที่เรางดเว้นชีวิตสัตว์ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยก็เป็นการที่ให้ร่างกายเนี่ยได้ปรับเรื่องของสุขภาพนะครับผมและอย่างน้อยก็คือฝึกเรื่องของการเป็นผู้ให้หรือการมีจิตเมตตาที่เราจะไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นตามความเชื่อของชนชาวจีนนั่นเองครับ
ค่ะอันนี้ก็อยากจะให้พูดถึงแบบว่าเห็นมีหลายๆคนบอกว่าได้เลขจากอาจารย์แล้วถูกหลายงวดเหลือเกินนะคะ
บอกก่อนว่าอย่าเรียกอาจารย์ฟังแล้วเขินพอเรียกอาจารย์แล้วคันทั้งตัวเลยตอนนี้คือต้องบอกอย่างนี้ฮะผมได้รับมอบหมายจากทางบริษัท Workpoint นะครับให้อ่านข่าว ก่อนวันหวยออกแล้วก็ในวันหวยออกเพราะฉะนั้นข่าวที่ผมอ่านเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อของชาวบ้านอย่างเช่นไปถูต้นไม้ที่ไหนไปขูดอะไรที่ไหนทีนี้ผมก็เลยมีหน้าที่เอาข่าวนั้นมาถอดตัวเลขทั้งหมดนะครับปรากฏว่าหลังจากทำมาเนี่ยตอนนี้น่าจะ10งวดแล้วครับที่ออกตลอดเลยล่าสุดก็2ตัวก็ออก2ตัวท้ายกับ2ตัว ในที่เขาประกาศในลอตเตอรี่ผมก็เล่นไม่เป็นนะฮะก็ออกจนตอนนี้คนก็มาแก้บนที่วิหารเยอะมากนะครับผมแล้วก็ อย่างโรงพยาบาลพระราม 9นี่ถูกทั้งแผนกเลยโทรมาถามตอนเช้าว่าจะซื้อเลขอะไรดีพี่หลิวก็บอกว่าก็เอาตารางนี้ไปแล้วปรากฏว่าเขาก็ได้กัน ครับผมก็ตอนนี้โดนเจ้ามือเพ่งเล็งอยู่ฮะ ติด ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นแม่น้ำสามหรือเปล่าหรือพ่อน้ำสามนะ <laughs> ครับ
พอจะมีแนวทางงวดที่จะถึงนี้ไหมคะ
ถ้าแนวทางยังไม่มีแต่ถ้าระทึกมีฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้อยู่ๆมีงูเหลือมครับมาขดอยู่ที่ตะเกียงของที่วัดนะครับผม ซึ่งเรื่องแปลกคือไม่มีใครเห็น แล้วทุกคนก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงเป็นปกติ แต่เขานอนอยู่ใต้ตะเกียงแล้วยื่นหัวออกมาแต่ไม่มีใครเห็น จนเจ้าหน้าที่ไปเห็นครับผมก็เลยบอกว่าเลขวัดเนี่ย86นะครับผมส่วนงูเนี่ยคนจีนเขาเรียกเลข8หรือมังกรนะครับผมตะเกียงเนี่ย1ดวงคือแทน1นะครับแล้วตะเกียงมีทั้งหมด4ดวงคือ4เมื่อวานผมบอกคนไปว่า84นะปรากฏว่าหวยลาวมั้งหวยลาวหรือหวยเวียดนามไม่แน่ใจ ออกครับแล้วคนก็ถูกกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังคิดว่าเลขนี้ยังไปได้อยู่ <laughs> ครับผมถ้าให้บอกได้นะครับ
ค่ะก็อยากจะให้ฝากเชิญชวนนะคะมาร่วมงาน
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับมาร่วมสืบสานประเพณีกินเจนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานเปิดตัวเทศกาลกินเจอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 24 กันยายนนี้นะครับผมกับขบวนแห่สุดตะการตานะครับแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นเดินมาท่องเที่ยวที่ศูนย์การค้าเดอะวิดาพาร์คนะครับเพราะว่าเรานั้นเนี่ยมีองค์กรภาคีเครือข่ายที่มาร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบูธกิจกรรมโซนหนังนะครับหนังกลางแปลงนะครับผมหรือแม้กระทั่งโซนดนตรีในสวนนะครับหรือโซนที่เราจำลองจีนมาเลย นะครับเราจำลองเมืองจีนมาเลยให้เป็นถนนคนเดินที่มีสินค้าหลากหลายให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็มาชิมอาหารเจอร่อยมีทั้งอาหารเจชาววังอาหารเจสี่ภาคอาหารเจที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนมาดูที่นี่ได้ครับแล้วก็มีหลากหลายไฮไลท์เลยครับที่ให้คุณผู้ชมติดตามในทุกๆวันนะและในวันที่2ตุลาคมห้ามพลาดครับกับพิธีเดินสะพานสะเดาะเคราะห์1ปีมีครั้งเดียวที่จะจัดขึ้นนั่นเองครับผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ